ขี่ม้าทำไมนี่
ขี่แบบนี้ก็เพราะไม่สู้ไงมันก็ไปอยู่ในโหมดขี่ม้าเหี้ย
<laughs> อย่างเงี้ยอ่ะ
เรียบร้อย
ไม่ <laughs> ขี่ม้า
ลอยขนาดนั้นก็เรียบร้อย ใช่ก็คือวิ่งนานๆไม่สู้แม่งขี่ม้าเฉย
<laughs>
ไหนอเล็กลองเล่นสายพุ่งดิว่าเมื่อกี้ว่าตอนที่ตอนที่เราเล่นในนั้นกูไม่ได้สนใจสายพุ่งเถียเล่นทุ่งคาดาเมจ ตอนนั้น
เอาเอาดูดูดูเขาเดินดูเขาเดิน กระบี่
บี number one นะน้องๆนะ
อืม
ก็มีลูกแก้วอยู่นะ ไม่โหดได้ไง
โอ้โห
โอ้โห มันเร็วเว้ยจังหวะนั้นมันหนีไปได้ มันหนีไปได้
<laughs> เฮ้ยเอาให้ได้
ได้มันสู้ได้บอกให้ หนีไปได้โอ้โหแพ
เฮ้ย้
ใช่ ก็พุงก็สู้ได้อยู่นี่ มันอยู่ที่จังหวะ จริงๆอาชีพมันเร็วพอๆกัน
อืม
speed อะ แล้วก็ไม่มีอมตะพอๆกัน
มันดูเหมือนยัดนะแต่เราว่ามันดูจังหวะกันด้วยนะ
มันก็ดูจังหวะแต่ก็ไม่เยอะเท่ามูลมันมันอยู่กลางๆเกมมันเล่นแบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น มันไม่มันไม่มี combo ต่อ มันก็แค่อัด skill ใส่กันประมาณนี้แหละ ไม่ต้องไม่ต้องต่อ skill ไม่รู้อ่ะบางทีอาจจะต่อก็ได้นะอาจจะแบบ ต่อ skill แต่เราไม่รู้อ่ะเราเราเรายังไม่โหดอ่ะ เออมัน stun พอดี ต่อให้อ่ะ
หนีไม่ทัน
อืม
ยิงหมด <laughs>
ใช่มันก็มีบางจังหวะกิ้งหมดแล้วก็จบอ่ะก็คือ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือทำอะไรก็ต้องใช้ skill ที่มันพุ่งๆไปมานั่นแหละ
ใช่ใช่กิ้งหมด
speed อาชีพมันพอๆกันเว้ยมีมีอมตะพอๆกันเว้ย ก็คือมันไม่เหมือนอาชีพอื่นเอา
สู้สู้อย่าให้กระบี่ได้พังงาน โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยกูไม่มี skill ใหญ่
เหมือนต้องเก็บกิ้งไว้กับ
ไอ้เหี้ย
กระบี่
โอ้ยเหี้ยกูไม่มี skill กดไม่ทันกดไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ที่ skill หนีอ่ะ จริงกระบี่มันมีอีกมันมีอีกเซตหนึ่งก็คือ skill ฟันอยู่กับที่อ่ะเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนเป็นเซตนี้หน่อย มันเป็น skill หนีเลยพอโดน stun มันหนีได้ทันทีเลยแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าแบบรู้สึกว่ามัน damage ไม่แรง อ่ะ ปักไหม
อะไร <laughs> อะไรกันเนี่ย
ฟุบฟ้าบฟุบฟ้าบ อยากโดน stun นะครับ เอออยากโดน
ขี่มอเตอร์ ไซค์
stun นะครับ เออ เออ เออเออลอยเออไม่มี damage ไม่มี skill ยัด damage เออ โอ้โหแม่งมันหลบเออ เออเออ เข้ามาโอ้ย เอาแล้ว comeback ว่ะ อยากโดน skill แรงๆอะครับแบบแรงๆแบบทีเดียวตายอะไรประมาณนี้หนีไกลเกิน อยากโดน skill แรงๆครับแบบทีเดียวตายมีไหมครับเออเออ โอ้โห
เฮ้ย
ใช่
หวุดหวิดหวุดหวิด
ใช่ใช่มันหมุดหวิดอยู่แล้วมันอยู่ที่การแบบ combo เลยเว้ย
เฮ้ย
ก็คือผมเปลี่ยนเป็นเซตไอ้นี้ไงจากจากที่มันฟันรัวๆที่ตัวผมเปลี่ยนเป็นเซตนี้เออมันจะดีดจริงๆมันต้องดีดตัวเองหนีหรอกมันบางทีมันก็ไม่ดีดผมคิดว่าไม่รู้อาจจะต้อง
เออเออ
stun แล้วถึงดีดเออ ถ้าอีกเซตหนึ่งอ่ะมันจะฟันแรงมากมันเหมือนเป็นเข้าไปทำ damage อยากลองเล่นเซตอื่นมา
พี่บอกว่าอยากลองเล่นอาชีพอื่นวะ
เบื่อ ใช่อยากลองเล่นอะไรใหม่ๆไม่เฮีย
<laughs>
เป็นหนึ่งดิ
เฮ้ยเงา
อ๋อกันซีซี วาร์ป อ่ะลองดู เล่นอะไรเล่นเซตอื่นมั่ง
เฮ้ยกินเลือดก่อนดิกินเลือดก่อนนั่งก่อน
นี่ไม่ยังไม่
ไม่นั่ง
ยังไม่รวมเก็บเดี๋ยวแป๊บนะยังไม่รวมเก็บ
ไม่นั่ง
stack อะไรเลยนะเพราะว่าผมเห็นว่ากระบี่อ่ะมันมีแบบ กระบี่มันจะมีรอบๆตัวมันเองด้วยแล้วมันก็เก็บยังไม่รู้เรื่อง
เออไปอ่าน
ขี้เกียจ กดแค่นี้ก็ก็โหดแล้วใช่
เฮ้ย
กดแค่นี้ก็โหดแล้วครับไม่ต้องอ่านเยอะมาก
เฮ้ย
จริงกดแค่นี้ก็โหดแล้ว <laughs>
โอ้โห เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยอะไรวะ
สกิล
<giggles>
น้ำไง สกิลน้ำไง ฟันน้ำใช่
เนี่ยมีกระบี่รอบตัวด้วย สองเล่ม
ใช่
เบอร์มิวด้า โอ้ สูสีกันครับตอนนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เฮ้ย
เหี้ย มันเกิดโดนฟันละ
เอ้า เบอร์มิวด้า เฮ้ยเฮ้ย
ผมว่าเซตนี้ก็สู้ได้ แน่นอน เซตเนี้ยเพราะว่าเหมือนมีตัวฟ้าด้วยท่าอะไรไม่รู้เหมือนมีตัวฟ้าด้วยท่าอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย กระบี่สามเล่ม
เซตเนี้ย แค่เก็บ stack ไม่ถูกอ่ะ
เหมือนบี่คู่เลยในมูลที่ปลา <chuckles>
ใช่ใช่เซตนี้ก็สู้ได้จริงๆเหมือนมันเก็บมันมีเก็บค่าอะไรบางอย่างไม่รู้
อ่ะ
เร็วพอๆกันเลย ยัดกันก็ไม่ โอ้โห เกือบตายอีกนิดนึงอีกคนนึง เรียบร้อยโดนสตันไม่มีหนีนี่ชุดใหญ่เหมือนกันนะเอาเลย แล้ว skill แม่งก็ต้องตรงกันด้วยนะ แบบสาด skill ตาย โมตาย
ลืมกดเลยดิ
ใช่ skill นี้ก็ต้องสาดตรงกันด้วยนะ จังหวะบางจังหวะ
ต้องไอ้นั่นด้วยนะอะไรนะเก็บกิ้งด้วยลืมตลอดเลย
ใช่
หมด <laughs>
นะ เดี๋ยว อืมชุดเดียว มันก็โหดอยู่อ่ะมันมีท่าอะไรไม่รู้เหมือนอะไรก็ฟันบางจังหวะไม่เข้าไอ้กระบี่รอบๆนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือบัฟอะไรเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอบๆตัวมัน
อืม มันคือบัฟอะไร
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้อ่านละเอียด แต่ถือว่าเซตนี้ก็เล่นได้นะแต่แต่เซตเซตแรกเล่นง่ายกว่า
เดี๋ยวจะแก้แค้นให้
บอกเลยว่าเซตแรกเล่นง่าย อยากเจอกระบี่วาลีไหมครับน้อง <laughs> สวัสดีเพื่อน
เฮ้ย
<laughs>
เอ้าพุงว่าวอะ
ไม่ว่าผมผมผมวาร์ปตัวเองกลับมาอีกที่หนึ่ง ก็คือ ผมรู้ว่ามันเป็นท่าใหญ่ผมก็เลยวาร์ปตัวเองกลับมาแค่นั้น โอ้โหไอเนี่ยว่าวไอสัตว์ ไอเนี่ยว่าวจริง
เฮ้ย
แพ้จังหวะนั้น มันต้องมีท่าท่าใหญ่ช่วยสักท่าหนึ่งอะแม่ง
โอ้
เดี๋ยวขอเปลี่ยนเส้นเส้นนี้ช้า ท่านี้เร็วกว่า ไอ้ฟันนี้ไม่มีประโยชน์แม่ง
ผีเสื้อบอร์ด
เดี๋ยว
อย่างเท่อะดูดิ
อันนี้โหดกว่า
<laughs>
ขอสายโหดเนี่ยโหดแล้ว
ขอสายคน
อยู่ที่คนเล่นแล้วตอนเนี้ย
นี่ดูดูดูอย่างเท่อย่างเท่เลย นี่ดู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  โอ้ยชนชน
อยู่ที่คนเล่นเลยตอนเนี้ยสายนี้สายสองสายโหดหมดนั่นแหละอยู่ที่คนเล่นเลย อยู่ที่คนคอมโบเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ อยู่ที่คนคอมโบแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยไล่แล้วไล่แล้ว
โอ้โหทำไมกูกดไอ้นี้ไม่ได้กด คิว ไม่ได้
มันรู้ได้
เออ
โอ้โอ้
โอ้โหกดพลาด เออกดพลาดจังหวะนั้นนิดเดียวเอง แพ้กดพลาด อยู่ที่อยู่ที่คนกดครับตอนนี้ตัวละครมันโหดอยู่แล้ว มันสุดอยู่แล้วแม่งตอนนี้กดไม่ไหวกดพลาดกดพลาด ตาย
เพราะว่านินจานินจาโหดไง
เออ
นินจาโหดขึ้นแล้วไง
นินจาโหดขึ้นเว้ยพอเริ่มรู้แล้วมันเริ่มโหดขึ้นเว้ย
เออ สนุกนะ
ผมคิดว่ามีอาชีพเดียวที่สู้ได้ตอนเนี้ย นินจากับกระบี่อาชีพอื่นเนี่ยยากอยู่ โดนไปครึ่งหลอดแล้วครับ พลาดก็โดนไปครึ่งหลอดอะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะแพ้นั่นนะ โดน
ใช่
โดนจับสักทีนึงก็ไปเกิด ไม่ได้แปลว่าจะแพ้นะ ไม่โดนว่าสตัน ไม่โดนหนีหนีอเล็กไล่นี้แม่งเสียเปรียบแล้วนะเหมือนเหมือนมันไล่กระบี่ผมอะแม่ง คือมันต้องแบบหนีเร็ว มันไล่ตามทันนี่จบเลยนะ ไม่ตายกันเลยสัตว์ขนาด
เฮ้ย
เป็น
อมตะพอดี
ใช่
อมตะอมตะตอนที่เราระเบิดสุดท้ายอมตะ
เป็นอาชีพอื่นที่ตายโหงไปนานแล้วแม่ง <laughs> ก็คือมึงชุดใหญ่กันไม่ตายเหี้ย
ถูก <laughs>
<laughs>
มีหลอดฟ้าไง
ใช่
อืม
อาชีพอื่นนี่แม่งไปเกิดอะไอ้เหี้ย งงงงไอ้สัตว์งง
โอ้โหใครงง
<laughs> จริงๆมันมันวิ่งไปที่ตัวเล็กนะเมื่อกี้
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อฟันผ่านวิ่งมันมันวิ่งไปที่ตัวเล็กนะจริงๆ
โอ้โหอมตะ ไม่เข้า
เอ้ย
โอ้
กูโดนสตันไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
มันก็โดนสตัน เฮ้ยเลือดเลือดเลือดทำไมมันเยอะขึ้นวะ เออ
ไม่นะไอ้นั่นไงอะไรนะ
จริงไหม ผมโดน skill ไม่โดนเลยเหรอ
เกาะฟ้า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 พอดี
เออผม skill ไม่มีไม่มีอะไรตาม
โอ้โหโอ้โดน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  เฮ้ยอีกนิดก็
ไม่ตายหรอกเพราะผมโหดเรื่องมันต้องหาสตันมาเชื่อผม
ไม่ใช่ลอยได้อมตะหรอก
เอออมตะที่ไหนเข้าไปก่อนเลยอีกนิดเดียว
เดี๋ยวเราแก้แค้นเดี๋ยวเราแก้แค้น
อมตะที่ไหน นี่สายสองสายสองเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ก็ต้องไปหาวิธีหาความพิ้วใหม่ไม่เหมือนสายแรกสายแรกก็เล่นสนุก
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะแก้แค้น
เล่น เหมือนเหมือนมันเล่นสนุกทุกสายเว้ยอาชีพโกงพวกเนี้ย เออ เอาจริงๆอะไรแก้แค้นอะไร แก้แค้นอะไรของเขาอะ <laughs> แก้แค้นอะไรของเขาอะ <laughs>
เฮ้ย จะแก้แค้นให้
แก้แค้นอะไรของเขาอะ ไอ้ที่อาชีพพุ่งควายนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะเดี๋ยวกูเอาออกแล้ว เราเปลี่ยนเป็นอาชีพมันแค่พุ่งหนี หยิบแบ้งโดนชุดใหญ่สองดอก ไออาชีพพุ่งควายนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์มันน่าจะมันน่าจะผสมกับอาชีพฟันดาบรัวอาชีพพุ่ง อะไร อะไรของเขาอ่ะ อะไรของเขาอ่ะ อะไรตีอะไรนะตี อึ๋งตาย อาชีพพุ่งควายนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์กูเอาออกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
น้ำมีประโยชน์กว่าแม่ง เหมือนน้ำจะโหดกว่า
ไอ้ที่พุ่งแบบเป็นน้ำแล้วสตันสุดท้ายใช่ไหม
เออเหมือนมันอย่างน้อยมันพุ่งชนทำทำ
ลอยอ่ะเออจะลอย
damage ได้ด้วย
นี่เท่เท่เท่ดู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  ไอ้ชนขอบชนขอบ
นั่งก่อน
นี่ดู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 
เหมือนมันมี buff อะไรแต่ไม่รู้เว้ยว่าอาจจะได้ buff ดีๆก็ได้เวลามันพุ่งอาจจะไม่รู้ เอาอันนี้ออกก็ได้ไม่เอา damage หายไปแม่งเกือบครึ่งหลอด
ใช่
เห็นเหมือนหายไปครึ่งหลอดแต่แต่พอเอาจริงไม่หายนี่เห็นไหมก็เลื่อนลดไปสิบ สถาน ลง skill ผิดแล้ว ลง skill ผิดแล้ว เรียบร้อยไม่ไม่เกือบไม่ ร้อยเข้าไปทำไมเกือบแล้วเกือบแล้ว
อ้าวพุ่งผิดเออเข้าไปทำไมอ่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วพุ่งผิดไงพุ่งมันพุ่งไปผิดทางไง
ใช่ พุ่งผิดพุ่งผิด
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบตายดีที่มันมีนะมันสตันตอนตัวฟ้าไม่ได้ด้วย
พุ่งผิดทางเออ
ใช่ไม่ถูกไม่ทันไม่ทันสตันไม่ถูกสตันตัวตัวฟ้าหรือว่าหลบเอาง่ายๆชิปอะกดกดหลบอะก็ก็หลบทันอะมันมันพุ่งไปสตันเนี่ยมันไม่ได้แบบเร็วขนาดล็อกเป้าสตันเรียบร้อยมันพุ่งไปสตันแล้วระหว่างที่ยังไม่ถึงตัวแม่งถ้าเก็บถ้าบิงหนีก็จบเหมือนกันอะบิงหนีก็หลบได้เลยอะบิงไหนไหนมาดินินจาไก่มาดินินจาไก่มาดิ
เฮ้ยเขาเปลี่ยนเซตแล้วเราต้อง
เออ
เราประมาทไม่ได้
มาดินินจาไก่เอออะไรนินจาไก่เอออะไรเอออะไรจะตามไปตบอะไรเออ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 หนีออกไปสิเออตายโอ้แล้วนินจาไก่
โอ้โห เฮ้ย
โอ้แล้วนินจาไก่เฮ้ยเดี๋ยวกูกูคูดาวไม่เสร็จที่ไอ้เหี้ยเอาเอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วแม่งชุดใหญ่กูเลยตัวมันอยู่ไหนหรอเฮ้ยอย่าทำเพื่อนอย่าทำพี่น้องเออเอาคุยกันก่อนคุยกันก่อนไอ้เหี้ยลีลาสกิลนี้เออ
เฮ้ยลอยอ่ะลูกลอย
เอ้ย
ลอยอ่ะ
เอ้ยสตาร์ทมันไม่ถูกสตาร์ทมันไม่ <laughs> หนีก่อนไอ้เหี้ยอะไรดีจะไก่อืมเออ
โอ้โอ้โอ้
เออโดนท่าประดับ
เซตนี้มันโหดว่ะ
เฉียด ไม่โหดเหมือนกันเหมือนกับเซตนั้นเลยมันแค่แบบอาชีพมันโกงพอๆกันกับนินจาแค่นั้นไม่โหดเท่าๆกันอยู่ที่แบบจังหวะเลยบางทีก็กดไม่ถูกบางทีก็กดแพ้กดพลาดมันไม่เหมือนอาชีพอื่นๆเลยที่แบบสู้ไม่ได้เลยผมรู้สึกว่าสู้ไม่ได้เลยเว้ย
อืม อ้าวโดนโดน
โอ้พุ่งผิดทาง <laughs> มันควรจะตายได้ตั้งนานแล้วเมื่อกี้อ่ะ กูพุ่งไปผิดทาง
โอ้ โห โอ้โห
มันควรจะตายตั้งแต่ท่าสุดท้ายเมื่อกี้แล้วกูพุ่งสตันผิดทาง
ดูเขาตี
บอกแล้วว่ามันเป็นอาชีพโบกเว้ย ก็คือมันอยู่ที่สเต็ปเอ้ยไอดีจากกับกระบี่อ่ะ
เฮ้ย
อาชีพสันดานเอา เออ เออ ไอ้ สตันไม่ถูก ถ้าสตันถูกจะมันกว่านี้ โอ้โหไอ้เหี้ย ว้าวกูหนีก่อนแหละ เอาไปเลย อืมแพ้โดนโดนฟาดลงมาพอดี ท่าที่มันฟันดาบไป ตรงๆอ่ะมันต้องมันต้องชัวร์ว่าแม่งศัตรูอยู่ตรงนู้น ก็คือถ้าศัตรูแบบ อยู่ก็เต็มเต็ม